ต่อไปท่านนิยมเวชกามาครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติตำรวจฉบับนี้ไม่ใช่ฉบับแรก ผมนั่งฟัง รองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองาม ออกมาชี้แจง ในประเด็น10ข้อ ผมเองเคลิ้มนะท่านประธาน คาดหวังว่า ถ้าเป็นอย่างที่ท่านรองนายกวิษณุพูด บ้านเมืองนี้ คงจะสูงขึ้นกว่านี้ท่านประธาน แต่นั้นผมก็คงไม่คาดหวังขนาดนั้น ผมก็พยายามไปเปิดดูในหลายมาตรา ซึ่งพระราชบัญญัติฉบับนี้ มี172มาตรา ผมยังไม่เห็นมาตราไหนที่เน้นเรื่องคุณธรรม ถึงแม้ว่าในพระราชบัญญัติฉบับนี้ จะมีข้อบังคับข้อกติกาขึ้นใหม่มาใหม่ คือ กพคตร ก็คงดัดแปลงมาจากกตร.แหละท่านประธาน คือเรียกว่าคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมนี่ ฟังดูแล้วมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ แต่ผมก็หวังนะท่านประธาน ก็อยากให้มีตั้งนานแล้วเรื่องปฏิรูปตำรวจนี่ เพราะ ตัวตำรวจเองก็เจ็บปวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนยิ่งเจ็บปวดมากกว่านั้นท่านประธาน เพราะเป็นที่รู้กันว่า ตำรวจนี้ เป็น ต้นน้ำแห่งกระบวนการยุติธรรม ถ้าตำรวจซึ่งเป็นต้นน้ำกระบวนการยุติธรรมเนี่ย บิดเบี้ยว อย่างอื่นเบี้ยวหมดครับไปถึงอัยการศาลเพราะข้อมูลเริ่มต้นมันไม่ดี ผมเองนะเป็นประชาชนไม่ใช่เป็นตำรวจไม่เคยเป็นตำรวจ เป็นประชาชนที่อยู่กับชาวบ้าน แต่ก็คุกคีอยู่กับตำรวจพอสมควรเพราะ20 กว่าปีที่ทำข่าวในพื้นที่ คุกคีตำรวจเห็นสภาพ สิ่งที่ต้องบอกท่านนายก ซึ่งมาแทนนายกเลยวันนี้คือ ถ้าตัดเรื่องคุณธรรมมีคุณธรรมมากขึ้นโดยเฉพาะการโยกย้ายการขอตำแหน่ง ถ้าท่านทำได้เมื่อไหร่คือ การไม่ซื้อขายตำแหน่งถ้าท่านทำได้เมื่อไหร่นั่นแหละคือกระบวนการของตำรวจ ซึ่งจะได้รับการปฏิรูป เพราะท่านทำมาแต่คจช.แล้ว ท่านพลเอกบุญสร้างนิมประดิษฐ์เป็นประธานซึ่งเป็นนายทหารแต่มาทำปฏิรูปตำรวจมันต้องออกมาในรูปนี้ ถึงแม้ตอนหลังจากท่านบอกอ้างว่าท่านมีชัยอะไรบ้างก็แล้วแต่ แต่ในความคิดผมบอกว่ามันเป็นเรื่องยาก ถ้าปล่อยให้กระบวนการซื้อขายตำแหน่ง ท่านจะบอกว่าไม่มีมีไม่จริงกล่าวหา ท่านครับไปถามนายตำรวจขึ้นมาเพื่อจะได้เป็นผู้กำกับผู้การเนี่ยจ่ายคนเท่าไหร่ เรื่องจริงซึ่งมันเกิดขึ้นแล้ว มันมีจริงๆในบ้านในเมืองนี้สำหรับประเทศไทย ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมต้องฝากวันนี้ คือกระบวนการลดการใช้ดุลยพินิจของผู้บังคับบัญชา ผมเห็นด้วยที่ท่าน รองวิษณุพูด บอกว่าคนจะมาสู่ตำแหน่งนี้ตอนนี้มีอาวุโส35 33 50อะไรนี่ แต่โดยความเป็นจริงมันไม่เป็นตามนั้นนะ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะเข้าสู่ตำแหน่งต้องให้มันชัดเจน ชัดเจนจนเป็นเงื่อนไขที่จะไม่บิดเบี้ยวไม่ได้ท่านประธาน เพราะนั้นผมจึงเห็นว่าในการลดการใช้ดุลพินิจของผู้บังคับบัญชานี่ สิ่งไหนทำได้ทำไปเลย ใช้ระเบียบกฎเกณฑ์ที่มันชัดเจน ผมเองอ่านดูในหลักการ ที่สถาบันปกเกล้าทำมานี่ ถ้าทำได้แบบนี้ท่านประธาน ผมว่าเป็นเรื่องสุดยอด รู้ลึกรู้รอบรู้จริง ในงานที่ทำและท่านก็บอกว่าเป็นคนดีเป็นมีคุณธรรม อันนั้นการเขียนในตัวหนังสือ แต่ในความเป็นจริงท่านประธาน ทุกวันนี้ก็เป็นทุกวันนี้ ผมเองนะ ก็อยากเห็นการปฏิรูปเป็นรูปธรรมอย่างจริงจัง ผมเนี่ยถ้าได้เป็นผู้แทนงวดนี้เลือกตั้งเข้ามานี่ ผมไปแจ้งความตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมเป็นสสนะ ท่านประธาน จนถึงวันนี้คดีผมยังไปถึงไหนข้อหาหมิ่นประมาทที่ใส่ร้ายผมหัวหน้าพรรคการเมืองในนี้ละ เอาไปออกทีวีแล้วออกทีวีบอกต้องถูกใบแดง เพราะ ผมถือหุ้นความจริงผมจดเลิกไปในปี 47 พร้อมกับพรบฉบับนี้เพราะนั้น หลักฐานตัวนี้ยังอยู่ในมือผม แจ้งอยู่ที่สภ.เมืองสกลนครวันนี้ยังไม่ถึงไหนเลยผมเลยสงสัยว่าเอ๊ะคดีผมเป็นยังไง เขาเรียกว่าเป่าหรอ23 มีนาคม 62ผมไม่บอกว่าใครเป็นผู้รับแจ้งรู้กันว่าคือ23ก็ตรวจสอบอันนี้แหละผมว่าต่อไปผมไม่อยากให้เห็นแบบนี้เกิดขึ้น คนเป็นผู้แทนอย่างขนาดนี้แล้วประชาชนจะเป็นยังไง ส่วนประเด็นที่ผมต้องบอกนิดหน่อยคือประเด็นเรื่อง เพราะโครงสร้าง ส่วนใหญ่ในการปฏิรูปคราวนี้ไปเน้นที่โครงสร้าง เป็นหลัก ซึ่งการเน้นที่โครงสร้างนี่ผลกลับมา อาจจะไม่เป็นอย่างที่ท่านรองนายกพูด ผมจึงเป็นห่วงพี่ใหญ่ฝากให้กรรมาธิการชุดนี้ไปดูในหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องโรงพักที่ท่านพูด เรื่องกระบวนการ นายตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวน ผมเห็นด้วยนะ ถ้าทำได้อย่างพูดให้สายสอบสวนสอบสวน เป็นกระบวนการที่เกิดจิตสำนึกของผู้สอบสวนมีคุณธรรม โรงพักในกฎหมายท่านมีแค่2นะครับแต่คุณไม่ชี้แจงบอก3ไม่ใช่ ผมจะเห็นว่าโรงพักอยู่จุดไหนให้มันมีนาย หมายว่าผู้กำกับดูแลเป็นขั้นเป็นตอน ให้ประชาชนมีส่วนเข้าถึงตำรวจให้มากที่สุดครับ ขอบคุณท่านประธาน เวลาสั้นๆ
ครับขอบคุณมากครับ